สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับบ่ได้มาพ้อกันโดน ช่วงนี้บ่มีเวลาเข้าสวนครับ นี่ มื้อนี้สิพามาเบิ่งมัน เกษตรศาสตร์แปดสิบครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบครับ อายุประมาณเดือนครึ่งครับ นี่นะครับ เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบของแท้นะครับสำหรับผู้ใดได้พันธุ์จากผมไป ที่สั่งจากผมไปนะครับ รับรองว่าได้ของแท้แน่นอนนะครับ รับรองว่าได้ของแท้แน่นอนไม่มีของปลอมนะครับ นี่ครับ แต่เป็นมันในเดือนครึ่งนะครับ นี่ผมใส่ระบบน้ำหยดครับ นี่ครับนี่เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบของแท้นะครับ สังเกตยอด โอ้ มากับลูกน้องครับนี่ โอ้ยเบิ่งมันเด่นน้ำครับสูบน้ำมาไว้สูบน้ำใส่ น้ำมาปลูกบักแตงโมครับ พุ่นนะ อันนี้เป็นไม้เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ นี่ครับ กำลังงามครับ ผมใส่ระบบน้ำหยดนะครับปลูก แล้วก็ฝั่งนั้น มันสิมีมันเกษตรศาสตร์หนึ่งผลอยู่นะครับ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบครับนี่ นี่โอ้ไปยังเขียวอยู่ครับบ่ได้ฉีดหยังนะครับ ผมบ่ได้ฉีดแล้วก็ท่อนพันธุ์ที่ผมปลูกบ่ได้เสียบ่ได้หยังนะครับ ใส่ท่อนสดปลูกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบครับ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์หนึ่ง นี่ครับต้นเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับ กำลังสิเปิดตัวในอีก บ่กี่มื้อนี้นะครับอยู่งานงานเกษตรแฟร์นะครับ ผู้ใดว่างก็เข้าไปเบิ่งผู้ใดอยู่ใกล้เข้าไปเบิ่งนะครับเกษตร งานเกษตรแฟร์ของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสิเปิดตัวมันตัวนี้นะครับเกษตรศาสตร์หนึ่งครับ นี่ ของผมกับมีบ่หลายครับ ก็สิมีบ่ถึงงานนะครับตัวเกษตรศาสตร์หนึ่งของผม หญ้าหก หญ้าตัวมันแล้ว เสียหญ้ารอบนึงแล้วนะครับนี่สำหรับ เกษตรศาสตร์แปดสิบและเกษตรศาสตร์หนึ่ง นี่ครับ ต้นน้อยสิก็สิเบิ่งบ่ทันได้ออกปานใดก็สิบ่ยังบ่ชัดเจนปานใดนะครับ แต่ว่าลำเพิ่นน่ะสิเป็นสีขาวคล้ำๆนะครับ ตอนนี้ใส่ยาในต่ำครับ หัวสามารถ กินได้นะครับสิไปขายเขาโรงแป้งหรือว่าสิไปขายโรงงานเฮ็ดขนมก็ขายได้นะครับสำหรับเกษตรศาสตร์หนึ่ง นะครับ ฝั่งทางนี้เป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับเกษตรศาสตร์หนึ่งสิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้องครับ แต่มันก็บ่ได้เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าลำซึ่งมันแห้ง ทางอันแก่ต้นไม้ก็สิบ่งามปานใด นะครับ นี่เกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังผมยังพันได้มีพ่อแบงค์นะครับ ตอนนี้ยังพันได้พ่อแบงค์ครับยังหน่อยอยู่นะครับ แต่ว่าเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบมีมีแบงค์นะครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบมีแบ่งนะครับ ราคาเดิมครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาท กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ สั่งได้บ่มีขั้นต่ำครับกล่องเดียวก็ส่งครับ หนึ่งกล่องก็ส่งครับสิบกล่องก็ส่งคือเก่า ราคากล่องละสามร้อยห้าสิบบาทครับ ราคาเดิมครับ แต่ว่าเพิ่ม จำนวนขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมใส่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบท่อนนะครับ หนึ่งกล่องผมใส่อยู่ที่หกสิบถึงเจ็ดสิบท่อนนะครับ ตอนนี้ นี่เกษตรศาสตร์หนึ่งกำลังงาม สังเกตตัวเกษตรศาสตร์หนึ่งที่ใบสีเขียวเข้มก็ เกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ นี่ครับเกษตรศาสตร์แปดสิบผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ศูนย์หกสาม เจ็ดสามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าครับศูนย์หกสามเจ็ดสามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าครับหรือว่าสิ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้ครับ ใครสนใจพันธุ์มันเขา เสียไปขยายพันธุ์นะครับเอาไปทดลองเบิ่งเบิ่งกับดินเจ้าของนะครับ สำหรับมันเกษตรศาสตร์แปดสิบครับ กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับหนึ่งกล่องก็ส่งครับ ส่วนเกษตรศาสตร์หนึ่งน่ะสิเป็นประมาณช่วง น่าสิเป็นถ้าว่าช่วงปลายปีนี้กับต้นปีหน้านะครับก็สิได้แบ่งนะครับ ตัวนี้ผมขอขยายพันธุ์ก่อนนะครับ นี่ครับก็เพิ่งใส่ปุ๋ยได้ประมาณสองสามมื้อครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยได้สองสามมื้อนะครับนี่ มันกำลังอัวตรงนี้ครับ ผมใส่ปุ๋ย ผ่านระบบน้ำหยดมานะครับนี่ผมไม่ได้ใส่ หยอดนะผมใส่ เม็ดละลายน้ำ ใส่เม็ดละลายน้ำแล้วก็ ให้มากับระบบน้ำหยดเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับมันเกษตรศาสตร์แปดสิบครับ สำหรับใครที่สั่งของผมไปได้ของแท้แน่นอนครับถ้าถ้าได้ของปลอมยินดีคืนเงินนะครับ สำหรับเกษตรศาสตร์แปดสิบ เดี๋ยวถ้าให้มันยังก็เหนือนะครับฉีดมาพามาเบิ่งลักษณะของเกษตรศาสตร์หนึ่งอีกเทื่อนึงนะครับตอนนี้ ตอนนี้มันยังต้นน้อยอยู่ลักษณะมันยังคิดว่าชัดปานใดครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผู้ที่สนใจต้นพันธุ์มัน ก็โทรเข้ามาได้ศูนย์หกสามเจ็ดสามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าครับศูนย์หกสามเจ็ดสามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ